โกดักใช่ไหมแซด
ครับ
เก้าห้าศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
แล้วที่ผมลองถ่ายเนี่ยผมจะใช้โหมด P ใช่ไหมผมเปลี่ยนไปโหมดเพื่อให้เพื่อให้กล้องตั้งรูรับแสงแล้วก็
โหมด P ครับ
shutter speed เอง
ค่ะ
อ่ารูรับแสงกับ shutter speed เนี่ยเขาจะตั้งเองครับ
แต่เนื่องจาก อ่า ทีนี้ปกติเนี่ยเวลาเราถ่ายเนี่ยเวลาถ่ายภาพบอลลูนไปที่ท้องฟ้าเนี่ยโดยมากท้องฟ้าอาจจะค่อนข้างจะสว่าง
อ่า
ค่ะ
เพราะนั้นมันมีเป็นความเป็นไปได้ที่บางทีย้อนแสง
ใช่ครับ ครับ
ที่ย้อนแสงเนี่ยบ่อยครั้งบางทีถ่ายแล้วก็รูปเอ่อบอลลูนอาจจะมืดเกินไป
สีไม่สดใส
อ่าไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเพราะนั้นเราจะควบคุมบวกลบ
ครับ อ๋อก็คือ
การชดเชยแสงบวกลบ
ชดเชยแสงนั่นเองครับ
อ่าฮะคือปกติเนี่ยตอนนี้มันจะไปอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ใช่ไหม
อ่า ถ้าปกติค่าศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ อ่าพอผมยกลูกศรขึ้นนะครับมันก็จะเป็นบวกนะ
ครับ อ๋อ
เรียกได้ว่าเราไม่ต้องไปปรับรูปใน Photoshop เนาะพี่เอกเนาะแบบภาพมืดอะไรอย่างงี้ปัญหาภาพมืดที่เราต้องไปปรับเอง
ใช่ ใช่ นะครับ นี่คือหลักๆเลยที่จะใช้ขึ้นไปถ่ายกันง่ายแค่นี้เองนะครับสามารถที่จะเก็บภาพได้แล้ว
ครับ ครับ ใช่ทีนี้ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าได้ยินชัดเจนหรือเปล่าเพราะว่าเสียงที่นี่มันค่อนข้างรบกวนมาก
ใช่ต้องบอกว่าเพราะว่าที่นี่จะมีเสียงการปล่อยแก๊สแล้วก็เสียงเครื่องยนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับเตรียมที่จะ
อ่า
ยกบอลลูนทุกลูกขึ้นไป โอ้โอ้โอ้ บ๊ายบาย บ๊ายบายอาจารย์ อาจารย์ไปแล้ว อาจารย์ไปแล้ว แต่เดี๋ยวอาจารย์กลับมาครับ เพราะเรายังต้องการอาจารย์อยู่ อาจารย์ อาจารย์ ให้อภัยผมเถิด อาจารย์ ให้อภัยผมเถิดอาจารย์กลับมา อาจารย์กลับมา
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลาย บันทึกทุกภาพด้วยหัวใจ ความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห คือ Photo Story